นะ
สวัสดีจัง
กูจะแทงคอดาขึ้น
แล้วตายไปแล้ว
กู คือคิโยมาสะ
เพิ่ง มึงดูทำ
เฮ้ย
แทงกูทีเดียวกูหายเลยนะบทกูหายเลย
ทำอะไร เล่ดีอ่ะเล่
ไอ้เหี้ย ไอ้ไกกูรับไอ้อยู่กูเปลี่ยนไปด่าไม่ได้เหี้ยกูตี
เล่ดูกูเล่ได้
เตรียมดีเลยนะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่กูเราเต้นอยู่ไอ้เหี้ยไม่ตายต่อหน้าต่อตากูเลย
หลังก็หลังเรานั้น
คำเตือนคลิปนี้เป็นคลิปหยาบคายเนื่องจากเล่นกับเพื่อนเพื่อเอาฮาและความสนุกส่วนตัวเท่านั้น อันมีทั้งน้องเหี้ยและน้องสัตว์หลากชนิดเพราะงั้นแล้วคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าหาสาระจากคลิปนี้ และอย่าลืมถอดสมองก่อนดูด้วยล่ะ Enjoy
ทำให้ฝรั่งเกมเลยเยอะ
แล้วดาบเหี้ยเลยมึงถือไม้บ้องเลย
นี่อย่างนั้นดาบ
เดี๋ยวมึงจะมีตัน dagger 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 เอ้ยบ้าเหรอไอ้ dagger dagger นี่ dagger dagger นี่ dagger dagger เย้ เหี้ยเลยโอ้ยเหี้ยเลยมาละ dagger dagger มีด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 
ฟันเร็วไว้
แทงคอแทงคอ
เป็นฝรั่งครับผมทำอะไรไม่ได้
ตัดฟันเคียอะไรไร้สาระเทคนิคเคียแล้วไม่มีจ้วงทั้งนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยนี่ช่วง
เขาไม่ฟันกันแบบมีเทคนิคหรอกไอ้สัตว์เขาจ้วงกันทั้งนั้นแหละ
ไอสัตว์ถ้ากูเข้าเซิร์ฟไปกูตายแน่
ทำไมกล้าไม่เข้ามาวะไอ้กล้า
ผมจะไปลง เอาไอ้ ทำวันก่อน
ไอ้เหี้ยแต่ขาด
มึงจะเอาอะไรแล้วกะ
ไม่ไปทำเฟซประจำวันเอา300เพจอะ
อ๋อ มึงไม่เอามึงได้อาจารย์แดงแล้วเหรอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ใช้มีด
ตามเราตั้งแต่เมื่อวานแล้วเว้ย
เฮ้ย แขนทิ้ง
แขนหลุดเลย
ไอ้เหี้ย collab กับคนเป็นเพจทำเพลงอันมูยโคตรเหี้ย
คนทำไว้โอเววันที่หนึ่งมือ มันมูด มันมูด
ไอ้เหี้ย
มันมูดกูคนตอริยเด็กโตมันมุโตยาสึฮิรุ
เคมิจิ
พอดีว่ากูใช้มีดในสนามชินจูกุ
เหี้ยโคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ยทำไมดาขึ้นมาเข้ามากูอยากแทงดาขึ้นแล้วอ่ะกูอยากไปเที่ยวภาษา
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยนี่ วะ
กูเห็นเหี้ยตาเดียวอยู่ข้างบนแล้วแม่งก็อยู่ก็ตัวแตกเลย
เออ
มันเจียมกู
ไอ้เหี้ยไม่ได้หยิบหรอ
มันจิ้มกูมันจิ้มกู
กูไปละ
เอาหน่ะ อีเหี้ยนี่อีเหี้ยนี่ก็จิ้มกูจิ้มจิ้ม เฮ้ยด่ากัน โอ้ย ตอนนี้เด็กโตมัน อีเหี้ย
ไม่
ฟันแบบมีเทคนิคเหี้ยอะไรและสาระเขาจ้วกันเท่านั้นแหละไอ้เหี้ย
เชี่ยนี่
จ้วกันแบบไร้ศักดิ์ศรีสัญชาตญาณเท่านั้นแหละ
ใช้อาวุธของนักเลง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันใจหมันแล้ว
เย้ ที่นี่มันปีละครั้งเชี่ยนี่มันปีละครั้งให้ตี
นี่ นี่ไง มีด
มี
มีดเนี่ยมีดทัตโตทัตโต
มึงเอามาจากไหนวะ
เยอะตรงนั้นแหละ
เฮียก็ดีกดตีน มึงอีกแล้ว
รอบแทงรอบแทงดังขึ้นแล้วรอบแทง
ไปเลย
ไอ้ตากูทำอะไรอ่ะไม่ตกไปตาย
มึงไปเอามาจากไหนวะน่ะ
รอบแทงดังขึ้น อยู่ในต้าเราไม่ได้ รอบแทงรอบแทงรอบแทงปลาตังแทงปลาตัง
เฮ้ย
จ้วงจ้วง
ไอ้
ไอ้มา
ไอ้มันตัวแตก
เฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่ในถ้ำตามมันอยู่ในถ้ำมันอยู่ในถ้ำ
โอ้ย
เออท
มันจะโดนมีดอ่ะท
เลือดหนึ่งหนึ่ง
เชี่ย
ำไอ้ยังมาฟาดกูตัวแตก
ยาวเหรอไก
ได้เลย เทคนิคลับ เทคนิคลับ
หลัง
เทคนิคอะไรกัน
เฮ้ยให้นี่รับฟันกับหลัง เฮ้ยฟันกับหลัง เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ฟันกับหลัง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เทคนิคลับ
ไอ้เหี้ยกูสู้ใครไม่ได้ตอนนี้
เทคนิคลับสัญชาตญาณจ้วงแบบไม่คิดเหี้ยอะไรทั้งนั้นแหละ
กูจะหามีดให้เจอว่ามีดแม่งอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวพาไปหาป่ะล่ะ
อยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำ
เทคนิคลับฟันกับหลัง
ได้มาเจอกูที่วอลคโน
นี่ไง
เราเจอแล้วอ่ะถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องอยู่แถวนี้นั่นไง
เจ็บมาก
มาแค่ปากคอกู
อะไรยศมึงก็โดนมีดปาดคอไปซะ
ไอ้ยังไม่ใช่บัตรแล้วเออ
หมาเชี่ยอะไรนะสาระหมัดแม่งไม่มี damage กูใช้มีดแม่ง
นะไอ้เดมี่ด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยจริงๆแล้วเยี่ยวมาตามไม่ได้เป็นคนแทงนาขึ้นแต่นาขึ้นใช้มีดแทงตัวเองต่างหาก
เอาเหี้ย เหี้ย
อยู่ไหนวะ เอาอันเหรอ
เทคนิคลับ
เทคนิคลับเทคนิคลับรอบกัน
เทคนิคลับ ไอ้เทคนิคลับฟันจากข้างหลัง
เทคนิคลับจ้วงสองจุด
ว้าว
สกัดจุดสองเท่า
เคยทำไอ้ฟันจากข้างหลังอ้าวก็ยังไม่ทำลำข้างหลังเลยยี่ทำให้เขาใกล้กูก่อนวะ
เอ้ยยาปลาดอกลำฟอเรนว่ะ
ไอ้พวกนี้ไม่ใช้มีดกันหมดเลยที่เรียกที่นี่แม่งกวนตีน
นี่สัตว์ละครังไอ้สัตว์ฟอเรนไอ้สัตว์รู้จักเอ้ยบ้านี่ไอ้เหี้ยฟอเรนฟอเรนติโนไอ้เหี้ยเพลงขึ้นตื้อตึ้ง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 
ฟอเรนติโนไอ้สัตว์
ฟอเรนติโนฟอเรนติโนฟอเรนติโนลำพิวพิวเก็บผ้าฟอเรนติโนลำพิวพิวเก็บผ้า
ตายเลยเรียบร้อย
ที่กูจะรับแอคสาวแล้ว
เก็บไอ้เหี้ย
ที่กูจะรับแอคสาวซะหน่อยพวกเคียนี่
อ๋อไอ้เหี้ยนี่มาจากไหน
มันแค้นกูไอ้กูเล่นดีเผลอมัน
กูเล่นเงาเลย
เอาไปเล่นเงาเหรอ
เทคนิครับฟันแต่กับหลัง
เทคนิคเคียอะไร เขาไม่มีเทคนิคกันทั้งนั้นแหละมีแต่จ้วงกับจ้วงเท่านั้น เหี้ยด่าขึ้น สัตว์
มันใช้มีดจ้วงยังไงทำให้แขนหลุดวะล่ะ
จ้วงตาแขนหลุดดิ
What the fuck
นักแค่โดนจ้วงตรงเอวใช่ไหมล่ะแต่แขนหลุดไง
ตาย
นี่สินะกฎธรรมชาติ
ตาย
แล้ว
ไอ้กูกดผิด ตายไปตายแล้ว ไม่ได้อยู่หลังก็ตอนไหนวะ
นานเลยแก ไม่นานแล้ว
มาตั้งนานแล้ว
เห็นแต่มันฆ่าทามแล้ว
ไอ้กูเห็นว่าไอ้เหี้ยไกลมันไล่หลังมาไอ้เหี้ยทำมันก็ไล่หลังกูมา
กูกดคิวแล้วกูทำอะไรไม่ได้เลยเหี้ย
อ๋อ เหี้ยกูกำลังตักข้าวอยู่แม่งก็มีคนมาจ้วงกูเหี้ย
ด่าขึ้น
กลางข้างหลัง
นี่
ข้างหลัง
ต้องมาช้าเกินแล้วจะทำ
ข้างหลังกูด้วย
อย่านะ
ไอ้เหี้ย
จากข้างหลังนี่
ไอ้เหี้ยตอนเป็นเทคนิคพิเศษ
ไอ้ดีครับไอ้ดีรับ
ไอ้เทคนิครับจ้องตา
ไอ้เหี้ยกูมาเกิดข้างหลังไอ้เหี้ยไกลไอ้เหี้ย
มึงจิ้มยังไงให้แขนหลุดวะ
แม่งมีคนจ้วงกูเยอะจังวะ
ตาขึ้นไง เหี้ยคิด
สวัสดีดาเคน
คิดสกิเทตา คิดสกิเทตาผู้นี้ รอบกัดเก่งมาก
ไอ้เหี้ยข้างหลัง
คิดสกิเทตาผู้นี้รอบกัดเก่งมาก คิดสกิเทตาผู้นี้รอบกัดเก่งมาก
ใครมาฆ่ากูอีกแล้ววะ
ไอ้เหี้ยนี่ตากข้าว แนบเนียนอย่างธรรมชาติ แล้วใครมันตีพองจังเลยเนี่ยไอ้สัสเดี๋ยวฆ่าทิ้งเลย
เฮ้ยเฮ้ย
กวนตีน
มุจยาติ
เอ้ยเราต้องกัน
ก็ตอนนี้เด็กโตมัน
ไอ้เหี้ยมีดสั้นด้วยไอ้จะโดนอีก
มุโจยาสึฮิโร่ใครวะ
ไม่โดน
หัวหน้าหน่วยที่5ไง
อ๋อบาจิอ่ะเอ้ยไม่ใช่
ก็บอกอย่างมุโจ มุโจยาติโลก็ตอนนี้เด็กโตมัน
บงบง
มันมาบอกหัวกู
บง
ไอ้เหี้ยทิ่มตาสัตว์ทิ่มตา